Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยอมรินทร์ Baby and Kids Fair จองบูธ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
แม่ผมอยากเปิดร้านกาแฟอยู่ที่บ้านครับ ผมก็เลยอยากเรียนรู้ว่าเวลาบาริสต้าเขาทำกาแฟเขาทำกันยังไงครับ
วนอ่าวนไปอีกเกือบเกือบเต็มเลยลูก
ค่ะ วันนี้คุณครูมีอะไรหลายอย่างให้หนูเล่นมากเลยค่ะ เพราะว่าที่คิดซิล่านะคะ เป็นทั้ง Indoor Playground แล้วก็เป็นทั้ง Learning Studio เลยค่ะ
ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้หนูทดลองพาน้องๆ มาลองอาชีพที่เป็นความฝันของใครหลายๆ คนในยุคนี้ นั่นก็คือบาริสต้าค่ะ เขาบอกว่าทุกแก้วต้องใส่ใจตั้งแต่เมล็ดกาแฟจนถึงการเสิร์ฟเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขอลองมาฝึกงานเป็นบาริสต้าที่นี่ได้ไหมครับ
โอ้น้องอยากเป็นบาริสต้าเหรอคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่สอนให้นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ตอนลาเต้อาร์ตแก้วแรกของสกาย
ทำไมน้องสกายถึงอยากมาฝึกงานเป็นบาริสต้าคะ
ก็คือแม่ผมอยากเปิดร้านกาแฟอยู่ที่บ้านครับ ผมก็เลยอยากเรียนรู้ว่าเวลาบาริสต้าเขาทำกาแฟเขาทำกันยังไงครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มาถูกที่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ยังมีการอบรมสอนบาริสต้าด้วยค่ะ โดยปกติพี่แนนก็จะสอนลูกค้าที่อยากเปิดร้านกาแฟอยู่แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดร้านกาแฟเนี่ย ก็จะแนะนำให้ไป test รสชาติกาแฟกันเยอะๆค่ะ เพื่อจะได้เลือกตัวกาแฟที่ถูกใจหรือตรงใจเรามากที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้จักตัวเมล็ดกาแฟก่อนนะคะ แยกตัวเมล็ดกาแฟให้ได้ในเบื้องต้นก่อน อย่างเช่นตัวอาราบิก้ากับโรบัสต้าเขาต่างกันยังไง ให้รสชาติแบบไหน อย่างอาราบิก้าเนี่ยรสชาติจะมีความหอมหวานนะคะ ความขมอาจจะไม่ได้มากเท่ากับตัวโรบัสต้านะคะ ตัวโรบัสต้าเนี่ยเขาจะให้ในเรื่องของ body ค่อนข้างหนัก แล้วก็มีคาเฟอีนค่อนข้างสูง
แล้วคนส่วนใหญ่เขากินโรบัสต้าหรืออาราบิก้าครับ
จะใช้อาราบิก้ากันเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าเสน่ห์ของเขาก็คือได้ในเรื่องของความหอมนะคะ แล้วก็ความนุ่มนะคะ มีรสชาติที่ซับซ้อน เรื่องที่สองที่คุณแม่ต้องรู้ก็คือในเรื่องของทำเลที่เราจะเปิดค่ะ ไปดูหลายๆช่วงเวลานะคะ ว่าช่วงเช้าคนเยอะไหม หรือช่วงเที่ยงคนเยอะไหม หรือคนจะเยอะช่วงไหนๆ แล้วมันคุ้มเสี่ยงที่เราจะเปิดร้านหรือเปล่า ทำเลเป็นสิ่งสำคัญในการเปิดร้านกาแฟเลยค่ะ
คุณแม่ผมอยากเปิดร้านอยู่ที่บ้านจะทำยังไงเหรอครับ
ถ้าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีคนเปิดเป็นโฮมคาเฟ่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะขายผ่านทาง ไลน์ แมน หรือไม่ก็ทาง Grab อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ขายทางออนไลน์ หลังจากที่เราได้ทำเลแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือในเรื่องของการเลือกเครื่อง ที่เหมาะกับร้าน อย่างคุณแม่น้องสกายจะเปิดเป็น home cafe อันนี้พี่ก็จะแนะนำว่าเออเครื่องไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ แต่ขอให้เป็นแบบเครื่องที่เป็น commercial ที่สำหรับใช้เปิดร้านจริงๆค่ะ หลังจากที่เราได้เครื่องมาแล้วนะคะ เราก็ควรจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่อง แล้วก็เริ่มขั้นตอนการชงได้เลยค่ะ สกายพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ค่ะ งั้นไปกันเลย ก่อนอื่นเลยสกายมาทำความรู้จักของตัวเครื่องชงกาแฟดูก่อนเนาะ
ครับ
นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องชงกาแฟที่เราจะใช้สกัดช็อตเอสเปรสโซ่ออกมานะคะ ส่วนตัวนี้เป็น portafilter เนาะเป็นตัวด้ามชง ตัวนี้จะเป็นตัว double shot นะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับใช้ทำฟองนม เป็นเครื่อง steam นมนั่นเองนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือ steam นมให้ร้อนแล้วเกิดโฟมนมที่ดีที่เราจะไปเท Latte Art กัน
ครับ
นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องบดน้องสกายเห็นไหมคะว่าพี่แนนมีเครื่องบดหลายตัวเลย การที่เรามีเครื่องบดหลายตัวนั้นเรามี choice กาแฟให้ลูกค้าได้เลือกหลายแบบ อย่างตัว House Blend ของร้านเนี่ยค่ะ จะเป็นอาราบิก้าคั่วเข้ม taste note ก็จะออกไปทางแบบ dark โกโก้ brown sugar คาราเมลนะคะ เหมาะสำหรับทำกาแฟนม
แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรต่อเหรอครับ
อ๋อ เดี๋ยวต่อไปพี่แนนจะสอนสกายเช็ค perfect shot ค่ะ
ครับ
เราจะเช็คค่าการไหลของน้ำกาแฟให้อยู่ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์นะคะ การที่เราชงกาแฟเนี่ยเอ่อเราต้องบดเมล็ดกาแฟออกมาก่อนนะคะ ให้ได้ความละเอียดที่เหมาะกับแรงกดของเรา
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะเอามาสกัดที่เครื่อง พี่แนนจะใช้ระยะเวลาสกัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น perfect shot ของกาแฟที่เราจะใช้ได้ เดี๋ยวพี่แนนจะทำให้น้องสกายดูก่อนหนึ่งรอบ โอเคไหมคะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องสกายเราจะจับด้ามนะคะ แล้วก็ถอดออกมา เวลาเราถอดเราจะดึงมาทางซ้าย แบบนี้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเช็ดตัว portafilter นะคะ ให้แห้ง เราจะมีผ้าสำหรับเช็ดเอามาเลย เราจะมาเริ่มบดกาแฟใส่ลงมาใน portafilter วางไปบนเครื่องชั่ง แล้วก็เปิดเครื่อง เห็นไหมฝั่งนี้เขาก็จะ tare เป็นศูนย์
ครับ
นะคะ พี่นาจะใช้ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ น้องสกาย นี่เลย ดันเข้าไป เห็นผงกาแฟที่ไหลออกมาไหมคะ
ครับ
นี่เลยนะคะเขย่านิดนึง เราลองมาชั่งดูซิว่าเขาได้ ยี่สิบ กรัมไหม เกินใช่ไหมคะ ถ้าเกิน
ใช่ครับ
พี่แนนก็จะตักออก เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบนะคะ จับ dose ring ไว้แล้วก็เคาะลงทีหนึ่งแบบนี้ แล้วก็เอาตัวมากระลองตัวนี้วางลงไป แล้วก็หมุน หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ยกขึ้น ทีนี้เราก็จะ tamp วาง tamper ลงไป แล้วเราก็กดตั้งข้อศอกให้ตรงนะคะ แล้วก็กด
ครับ
แค่นี้เลย เราจะใช้แรงจากแขนแค่นั้นนะคะ แล้วก็หมุนให้หน้าเรียบ
ครับ
ทำความสะอาดหูของด้ามกาแฟนะคะ แล้วก็หน้า แล้วก็ตรงนี้ทิ้ง ถ้าเราไม่เคลียร์ออกผงกาแฟที่ติดอยู่ตรงคอด้ามอะค่ะ อาจจะตกไปในแก้วของลูกค้าได้
ครับ
ก่อนที่เราจะเอากาแฟเข้าไปชงนะคะ เรากดไล่น้ำก่อน เป็นการฝัดน้ำก่อนชง เพื่อเอาน้ำที่คาที่หัวชงอะค่ะ ออกก่อน ใส่ด้ามเข้าไป โอเค มาวางนะคะ กด ตรงนี้เขาก็จะมีเวลาบอกนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ดูปริมาณน้ำหนัก
ครับ กาแฟออกมาแล้วครับ
สีสวยไหม
สวยครับ
ค่ะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลทองตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้กาแฟที่คั่วสดใหม่ ก็เลยเห็นครีมาสวยเลย ก็คือกลิ่นความหอมของกาแฟนะคะอ่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนของการเช็ค
ครับ ครับ
perfect shot อันนี้นี่ไงน้องสกายดูที่หน้าจอเขาขึ้นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบแปด วินาทีเห็นไหม
ครับ
ค่ะ พี่แนนต้องการเวลาสกัดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที เพราะฉะนั้น ยี่สิบแปด วินาทีก็จะอยู่ในเลนส์ของ perfect shot ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
ครับ ครับ
สกายกำลังได้เรียนรู้หัวใจของการเป็นบาริสต้า การชงกาแฟทุกแก้วต้องใช้ทั้งความรู้และความใส่ใจค่ะ
เมื่อกี้พี่แนนทำให้น้องสกายดูแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปพี่แนนจะให้บาริสต้าสกายลองชงดู โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ค่ะ มาทำกันเลย เริ่มจากอ่าเริ่มจากน้องใช้มือขวาอ่าจับด้ามแล้วดึงไปทางซ้ายครับอ่าเสร็จแล้วทำไงต่อเช็ดใช่ไหมอ่าเช็ด
เช็ด
เยี่ยมได้ได้แววมาได้อ่าแล้วก็วางบนเครื่องชั่งเลย เป็นศูนย์แล้วจับด้ามเลยลูกยี่สิบกรัมไหม เกินใช่ไหมลูกเอาช้อนเล็กมาตักนิดนึง
ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่าไหวไหมเสร็จแล้ววางลงข้อนี้ตึ๊กตึ๊กโอเคโอเคหมุนหนึ่งสองสามยกขึ้นครับลูกอ่าปัดหูหน้าคอทิ้งเหมือนที่พี่แดนสอนมาปัดทิ้งใส่ตรงนี้ลูกสกายไล่น้ำหนึ่งทีเออถ้าไล่น้ำทำแค่นี้เลยใส่เข้าไป หมุนซ้ายดึงดึงมาให้ตึงเปิดเครื่อง
กาแฟมาแล้วครับ
ไหลสวยมากเลย
เป็นยังไงบ้างครับ ผมพอมีแววอยู่ไหมครับ
มีเลยครับถ้าฝึกบ่อยๆเก่งแน่นอนเลยครับ
ครับ
เทก่อนครึ่งเดียวแล้วหยุดหยุดแล้วก็สกายเขย่าเพื่อเอาครีมาออกให้หมดแล้วทีนี้เททีเดียวเลยหมดปุ๊บเก่งมาก
เอสเปรสโซ่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แก้วนี้ของพี่แพรวครับ
โอเค ตอนนี้สกายเอ่อเข้าใจในเรื่องของการเช็ค perfect shot แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
งั้น step ต่อไปเราจะมาทำลาเต้อาร์ตกัน
โอเคครับ
พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าศิลปะในแก้วกาแฟหรือลาเต้อาร์ตจะเป็นยังไงค่ะ
ถ้าน้องสกายได้รับการฝึกฝนบ่อยๆ พี่แนนเชื่อว่าน้องสกายจะไปได้ไกลกว่านี้แน่ๆเลย